ไซต์งานกลางป่าเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องราวทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ คุณตูนได้นัดเพื่อนสองคนมานั่งดูฟุตบอลกันเพื่อนสองคนของคุณตูนชื่อ คุณนอ และคุณเอก ทั้งสามได้นั่งรอดูฟุตบอลกันจนถึงเวลาประมาณตีหนึ่งแล้ว คุณเอกก็เอ่ยขึ้นมาว่าหิวเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน และคุณเอกก็อาสาไปซื้อของเอง เพราะมีความอาวุโสน้อยสุดโดยยืมรถของคุณนอไปซื้อ ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ PCX ซึ่งจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ จนผ่านไปประมาณ 40 นาทีคุณเอกก็ยังไม่มาจนฟุตบอลหมดครึ่งแรกไปแล้ว ก็ยังไม่มาคุณนอ จึงโทรหาคุณเอกคุณเอกก็บอกว่าทำธุระ อยู่ก็นั่งรอกันจนฟุตบอลจบประมาณตีสี่เกือบตีห้าก็ยังไม่กลับมาคุณตูน และคุณนอเป็นห่วงมาก ก็เลยเดินลงไปข้างล่าง ไปเจอยามประจำหอพักยามบอกว่าเห็นคุณเอกเอาเสื้อของวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาเก็บไว้หน้ารถไปใส่แล้วขี่รถออกไปคุณตูนและคุณนอก็คิดว่าคุณเอกเล่นพิเรนอะไร ทั้งสองจึงนั่งรออยู่หน้าหอพักอีกประมาณ 20 นาทีคุณนอเลยโทรหาคุณเอกอีกทีโทรติดแต่ไม่มีคนรับแล้วรถ PCX ของคุณนอจะมี GPS บอกตำแหน่งอยู่ด้วยคุณนอ จึงลองเปิด GPS แล้วลองค้นหาตำแหน่งของคุณเอกปรากฏว่ารถไปอยู่ตรงถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกลคุณตูนและคุณนอตกใจมากกลัวว่าคุณเอกจะโดนปล้นคุณตูนก็เลยขับรถตาม GPS ไป พอขับออกไปได้สักพักก็ไปเจอตำรวจสายตรวจสองคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วคุณตูนก็ขอให้ตำรวจร่วมเดิน ทางไปด้วยพอถึงตำแหน่งตามที่ GPS ระบุซึ่งสองข้างทางจะเป็นป่าถนนจะถมสูงขึ้นมาจากสองข้างทางเล็กน้อยทุกคนจึงลงไปหาคุณเอกในป่าตรงนั้นมืดมากไม่มีบ้านคนไม่มีไฟเลยต้องใช้ไฟจากมือถือส่องทางเอาและแล้วทั้งหมดก็ไปพบคุณเอกนอนสลบอยู่ในป่ารกรถก็ จอดอยู่ด้านข้างทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจรีบเข้าไปหาแล้วตรวจดูร่างกายจากนั้นก็พาขึ้นรถไปโรงพยาบาลพอถึงโรงพยาบาลคุณเอกก็รู้สึกตัว จึงได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณเอกไปซื้อของเสร็จแล้ว ขากลับก็คิดจะกลับทางลัดซึ่งเป็นถนนเส้นที่เล่าลือว่ามีคุณยายสปีดพอขี่ไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาโบกมือเรียกคุณเอกก็เลยจอดแล้วถามว่าเป็นอะไร น้องผู้หญิงก็บอกว่าวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอเห็นใส่เสื้อวินคุณเอกเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองใส่เสื้อวินอยู่ก็เลยบอกกลับไปว่าใช่แล้วน้องผู้หญิงก็บอกว่าช่วยไปส่งที่ถนนสายนี้หน่อยพ่อเขาทำงานแล้วก็พักอยู่ไซต์งานก่อสร้างตรงนั้นคุณเอกบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยมากใส่กางเกงขายาวสีดำใส่เสื้อเปิดไหล่สีชมพูผิวขาวคุณเอกก็ไปส่งจนไปถึงที่ตนเองนอนสลบอยู่นอนผู้หญิงบอกว่าไซต์งานก่อสร้างของพ่อเขาอยู่ข้างในนี้และบอกว่า ให้คุณเอกจอดรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทำธุระกับพ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยไปส่งเขาที่สถานีรถไฟเลยคุณเอกบอกว่าตอนที่น้องผู้หญิงเดินเข้าไปในป่าก็ได้ใช้แสงจากไฟหน้ารถส่องทางให้ จนน้องผู้หญิงเดินหายเข้าไปในป่าประมาณ5 นาทีแล้วก็เดินกลับออกมาแล้วกวักมือเรียกให้คุณเอกเข้าไปหาลักษณะเหมือนกวักมือเรียกขอความช่วยเหลือคุณเอกจึงขี่รถเข้าไปหาทางซ้ายมือเป็นไซต์งานก่อสร้างที่ทำไว้ให้คนงานพักแต่ไม่มีไฟฟ้าเลยมีแต่ตะเกียงแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้แล้วบอกว่าช่วยด้วยพ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้ว คุณเอกจึงเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีผู้ชายนอนอยู่บนแคร่ไม้หน้าไซต์งานแล้ว ก็เสียชีวิตแล้วจริงๆน้องผู้หญิงก็ได้ถามคุณเอกว่าทำยังไงดีคุณเอกทำอะไรไม่ถูกอารมณ์ตอนแรกแค่จะมาซื้อขนมไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้น้องผู้หญิงเลยบอกให้คุณเอกช่วยนั่งออกมาแล้วกวักมือเรียกให้คุณเอกเข้าไปหาลักษณะเหมือนกวักมือเรียกขอความช่วยเหลือคุณเอกจึงขี่รถเข้าไปหาทางซ้ายมือเป็นไซต์งานก่อสร้างที่ทำไว้ให้คนงานพักแต่ไม่มีไฟฟ้าเลยมีแต่ตะเกียงแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้แล้วบอกว่าช่วยด้วยพ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้ว คุณเอกจึงเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีผู้ชายนอนอยู่บนแคร่ไม้หน้าไซต์งานแล้ว ก็เสียชีวิตแล้วจริงๆน้องผู้หญิงก็ได้ถามคุณเอกว่าทำยังไงดีคุณเอกทำอะไรไม่ถูกอารมณ์ตอนแรกแค่จะมาซื้อขนมไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้น้องผู้หญิงเลยบอกให้คุณเอกช่วยนั่งเฝ้าศพพ่อเขาสักครู่ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปบ้านญาติที่อยู่ข้างใน น้องผู้หญิงก็เลยเดินถือตะเกียงเข้าไปข้างในเวลาผ่านไป ประมาณ10 นาทีก็ยังไม่กลับมาคุณเอกก็ใจไม่ดีอยู่เฝ้าศพคนเดียวก็กลัวจึงใช้ไฟมือถือส่องทางแล้วเดินตามน้องผู้หญิงเข้าไปข้างในเดินไปได้สักก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่งยืนหันหลังให้ในความมืดคุณเอกก็ใช้ไฟส่องแล้วยายก็หันกลับมามองคุณเอกเห็นยายกำลังเคี้ยวกบสดๆอยู่คุณเอกร้องด้วยความตกใจแล้ววิ่งกลับออกมาทางเดิม แล้วเห็นศพที่นอนอยู่บนแคร่ลุกขึ้นมาแล้วพูดขึ้นว่า ไอ้หนุ่มตกใจอะไรวะจากนั้นคุณเอกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ตอนเช้าก็ได้มีตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจสอบที่ไซต์งานที่คุณเอกได้เข้าไป ตำรวจบอกว่าตรงนั้นไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลยเป็นป่าทึบๆสอบถามคนที่อาศัยอยู่แถวนั้น ก็ได้ความว่าในนั้นเป็นป่าไม่มีไซต์งานที่คุณเอกได้เข้าไปตำรวจบอกว่าตรงนั้นไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลยเป็นป่าทึบๆสอบถามคนที่อาศัยอยู่แถวนั้น ก็ได้ความว่าในนั้นเป็นป่าไม่มีไซต์งานตั้งอยู่และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด